สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 23 พฤษภาคม 65 นะคะ อังกฤษตัวเด่นก็คือ 9 กับ 2 ตัวรองก็คือ 0 กับ 3 เนาะ 90 91 92 98 99 2 ก็รูด2นะเนาะ 21 22 24 25 26 28 29 00 01 02 08 09 31 32 33 34 35 902 023 221 แล้วก็ 157 นะ 3 ตัว ต่อไปเยอรมนี ตัวเด่นก็ 8 กับ 1 ตัวรองก็คือ 7 กับ 0 นะคะ 80 85 86 87 88 89 10 12 13 14 16 19 70 74 75 76 77 79 00 01 03 07 08 870 687 086 689 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปรัสเซีย รัสเซียตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 ตัวรองก็คือ 5 กับ 8 นะคะ ก็ 40 42 43 46 47 70 73 75 76 78 79 51 56 57 58 59 80 81 82 86 87 89 759 475 789 แล้วก็ 453 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง 3 แนวทางนะคะ ทั้ง 3 รัฐเลย ทั้งอังกฤษเยอรมันแล้วก็รัสเซียนะคะ เพื่อนๆจะรูดนี่ 0781 เนี่ยเอาไปซื้อ 3 ตัวตรงๆเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้ง 3 แนวทางเลย อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะคะ วันนี้มันเปิดตลาดหุ้นใหม่นะ เพื่อนๆก็ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะคะ แล้วก็เน้นรูดตัวเด่นเลยเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง 3 แนวทางค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ